各位家长、小朋友们好，今天我们来学习第三课。สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านและก็สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนบทที่ 3 กันค่ะ好的，我们来复习第一课和第二课。เรามาทบทวนบทที่ 1 และบทที่ 2 กันก่อนนะคะ บทที่ 1 เราเรียนเกี่ยวกับตัวพินอินเกี่ยวกับยื่นหมู่กันไปแล้วใช่ไหมคะ เกี่ยวกับเสียงสระนะคะ เสียงสระมีอะไรบ้างเอ่ย มี R O E I U U ใช่ไหมคะ และบทที่ 2 เราเรียนเรื่องเชิงเดี่ยวก็เกี่ยวกับเรื่องของวรรณยุกต์นะคะ มีเสียง 1 เสียง 2 เสียง 3 และเสียงที่ 4 ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเหล่าซื้อก็จะมาสอนในบทที่ 3 เราจะเรียนเกี่ยวกับพินอินนั่นเองนะคะ เกี่ยวกับเชิงหมูพยัญชนะต้นค่ะ เรามาดูคำแรกนะคะ ตัวนี้เราจะอ่านออกเสียงว่า ปัว ตรงนี้อ่านออกเสียงว่า พัว พัว ตรงนี้นะคะ ให้นักเรียนยกกระดาษ A4 มา1แผ่นนะคะ แล้วก็พูดให้ลมกระแทกกับกระดาษแรงๆค่ะ พัว แบบนี้นะคะ เรามาดูตรงคำศัพท์กันนะคะ คำนี้อ่านว่า ปัวปัว ปัวปัว แปลว่าคุณลุง เห็นไหมคะ จะเป็นคุณลุงยกมืออยู่ เรามาดูตรงนี้นะคะ ให้นักเรียนอ่านออกเสียงตามเหล่าซือค่ะ ปา โป ปี ปู โอเคค่ะ เรามาดูตัวนี้นะคะ ตัวนี้อ่านออกเสียงว่าอะไรนะ อ่านออกเสียงว่าพัว นั่นเองใช่ไหมคะ ค่ะ ตรงนี้เป็นรูปผู้หญิงนะคะ เรามาดูคำศัพท์ตรงนี้ค่ะ คำศัพท์คำนี้เราจะอ่านออกเสียงว่า ผัวผัว ผัวผัว แปลว่า แม่ย่าหรือว่าแม่สามีนั่นเองค่ะ เรามาอ่านออกเสียงสี่คำนี้นะคะ ให้นักเรียนอ่านออกเสียงตามเหล่าซือค่ะ พา โพ พี พู โอเคค่ะ เรามาดูคำศัพท์ตรงนี้กันต่อเลยค่ะ ตรงนี้คำนี้นักเรียนคุ้นกันไหมเอ่ย มันคือเลขอะไรเอ่ย เลข 8 ในภาษาจีนใช่ไหมคะ เลข 8 ในภาษาจีนเราอ่านออกเสียงว่า ปา ปา คำนี้นะคะ เราจะอ่านออกเสียงว่า ผา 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 ความหมายของคำนี้นะคะก็คือ คลาน ปีน หรือไต่ ส่วนคำนี้ค่ะ เป็นรูปของปากกา เราอ่านออกเสียงว่า ปี ปี แปลว่า ปากกา คำสุดท้ายค่ะ คำนี้นักเรียนก็เคยได้เรียนในคลิปวิดีโอที่เราซื้อสอนเกี่ยวกับเจียถิงแล้วใช่ไหมคะ คำนี้อ่านว่า ป้า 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 ย่อมาจาก ป้าป่ะ ป้าป่ะ แปลว่า พ่อ เราก็มาฟู่ซีเชิงสือปะ คำแรกนะคะ คำแรกอ่านว่าอะไรนะ โปโป แปลว่า คุณลุง คำที่สอง โผโผ แปลว่า แม่ย่า แม่สามี คำที่สาม ปา แปลว่า แปด คำที่สี่ ผา แปลว่า คลาน ปีน ไต่ คำที่ห้า ปี แปลว่า ปากกา คำสุดท้าย คำว่า ป้า แปลว่า พ่อ ย่อมาจาก ป้าป่ะ เรามาดูใบงานหน้านี้กันเลยนะคะ หน้านี้นะคะจะเกี่ยวกับการฝึกฝนสนทนาค่ะ ชัวอีชัว คำนี้คือคำง่ายๆ คำทักทาย คำแรกที่เหล่าซือได้สอนนักเรียนเลยก็คือคำว่า你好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 แปลว่า สวัสดี นักเรียนจะต้องจำคำนี้ให้ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูตรงนี้กันใหม่นะคะ ตรงนี้นะคะจะเกี่ยวกับเชิงสือเปี่ยว เกี่ยวกับตารางคำศัพท์ใหม่ก็คือคำศัพท์ที่นักเรียนได้เรียนไปจากสไลด์ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ งั้นเรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คำนี้เลข 8 เลข 8 ภาษาจีนพูดว่า ปา ปา และคำว่าคุณพ่อ ภาษาจีนจะพูดว่า ป้าปะ ป้าปะ คำสุดท้ายคำว่าหนีหาวแปลว่าสวัสดี好的，我们来看这个，这个就是课堂练习拼读练习ฟังและอ่านเสียงนะคะ ตรงนี้นะคะให้นักเรียนฟังและอ่านออกเสียงพร้อมเหล่าซือนะคะ โอเค 1 2 3 ปา ป๋า ป่า ป้า โป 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 ปี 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 ปี้ ปู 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 พา ผา ผ่า ผ้า โพ โผ โผ โพ ปี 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 ปี้ ปู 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 เป็นไงบ้างคะ นักเรียนพอจะแยกเสียง 1 2 3 และ 4 ออกหรือเปล่า เสียง 1 จะเรียบง่าย เสียง 2 จะเป็นเสียงที่สูง เสียง 3 จะสูงลงต่ำและขึ้นสูง เสียงที่ 4 ก็คือจะสับลงเสียงหนักๆเลยนะคะ อันนี้เราค่อยๆฝึกฝนไปนะคะ ตรงนี้นะคะจะเกี่ยวกับการฝึกเขียนพินยินนะคะ ก็จะเป็นตัวอักษรคล้ายตัวภาษาอังกฤษ ก็ให้นักเรียนคัดตามเส้นปะมาส่งเหล่าซื้อนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นเฉปีขวา ฝึกเขียนลำดับเส้นนะคะ เส้นนี้นะคะเราจะเรียกว่า ผีเตี่ยน ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เวลาเขียนก็เขียน ตามลูกศรที่เขาสอนได้เลยค่ะ อันนี้จากบนลงล่าง บนลงล่างนะคะ ให้นักเรียนคัดอย่างสวยงามมาให้เหล่าซื้อดูนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแบบฝึกหัดค่ะ ให้นักเรียนโยงเส้นนะคะ ตามคำศัพท์ ซึ่งมันมีอยู่ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ งั้นนักเรียนลองมาทำตามเหล่าซื้อเลยนะคะ โปโปแปลว่า อะไรเอ่ยคำนี้ แปลว่าคุณลุงใช่ไหมคะ เราก็ลากมาเลยค่ะ มาที่คุณลุง ต่อไป โผโผแปลว่า แม่สามี เราก็โยงมาเลยค่ะ เป็นที่รูปผู้หญิง ปา 8 ก็โยงไปที่สตรอเบอรี่8ลูก ตืด ป้าปะ ป้าปะ แปลว่า คุณพ่อเราก็โยงมาเลยค่ะ ผา แปลว่า คลานปีนหรือไต่แล้วก็ลากมาที่เด็กน้อยกำลังคลานอยู่ ตัวสุดท้ายคำว่าปากกา ภาษาจีนอ่านออกเสียงว่า ปี ก็โยงไปเลยค่ะ โอเคค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับใบงานหน้านี้นะคะ ให้นักเรียนใช้ไม้บรรทัดนะคะ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแบบฝึกหัดอีกเช่นเคยค่ะ ให้นักเรียนคัดตามเส้นปะนะคะ เส้นแรกตรงนี้ก็จะเรียกว่าเส้นผี ก็เขียนตามลูกศรเลยค่ะ เส้นถัดไปก็คือเส้น หน้าและเส้นสุดท้ายก็คือเส้นถี ให้นักเรียนคัดตามรอยปะนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราซื้อจะอธิบายเกี่ยวกับการคัดอักษรจีนนะคะ ตรงนี้เขาจะเขียนลำดับเส้นมาให้เราว่าเราควรเขียนเส้นตรงไหนก่อน ซึ่งเราจะไม่เขียนคัดบรรทัดนี้กันนะคะ เราจะไม่คัด เราจะมาคัดบรรทัดตรงนี้ค่ะ เราจะคัดให้เต็มตัวเลยค่ะ เช่น e ก็เขียน e นะคะ เราซื้ออาจจะเขียนไม่สวยนะคะ เพราะว่าเนื่องจากเราซื้อใช้เมาส์ค่ะ ต่อไปนะคะ ตรงนี้ค่ะ จะเป็นอูเลข 5 ใช่ไหมคะ นักเรียนก็คัดมาเลยค่ะ อูแบบนี้นะคะ อันนี้เราซื้อเขียนไม่สามารถเขียนได้นะคะ ให้นักเรียนเขียนแทนเราซื้อหน่อย คัดมาในใบงานให้สวยงามนะคะเราซื้อเขียนตรงนี้เป็นตัวใหญ่ๆดีกว่านะคะ อูเลข 5 ก็เขียนแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราซื้อจะถ่ายลงในกลุ่มไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ ให้นักเรียนคัดจากตารางแรกถึงตารางตรงนี้เลยนะคะ ค่ะ ใบงานใบนี้นะคะ ก็ เหมือนเดิมอีกเช่นเคยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นลำดับเส้นนะคะ ตรงนี้เราจะเรียนเพิ่มอีก 3 เส้นนะคะ ตรงนี้เส้นแรก เราเรียกว่าผีเตียน เส้นที่ 2 ชู่ถี เส้นที่ 3 ชู่โก ให้นักเรียนคัดตามเส้นปะมานะคะ ตรงนี้อีกเช่นเคยค่ะ ตารางที่เป็นลำดับเส้นที่เส้นเพิ่มมาเรื่อยๆ ในใบงานของนักเรียนอาจจะมองไม่เห็นสีฟ้าเนื่องจากเราซื้อได้ถ่ายเป็นเอกสารให้นะคะ ให้นักเรียนดูว่าตรงที่เป็นลำดับเส้นที่เส้นเพิ่มมาเรื่อยๆเนี่ย เราจะไม่คัดต่อ เราจะมาคัดตรงตารางตรงนี้ให้หมดเลย ให้ครบ ตามลำดับเส้นของตัวอักษรนั้นๆนะคะ เดี๋ยวเราซื้อจะถ่ายรูปตัวอย่างที่เราซื้อได้ทำให้นักเรียนดูนะคะ ตรงนี้ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ ค่ะหน้านี้นะคะจะเกี่ยวกับลำดับเส้นที่เราซื้อเคยสอนนักเรียนไปตั้งแต่คลิปวิดีโอที่บทที่ 1 2 และ 3 บทนี้นะคะ ก็ลองดูนะคะว่าเราเรียนเส้นไหนไปบ้างแล้วและเหลือเส้นไหนอีกที่เรายังไม่ได้เรียนเพิ่มค่ะ ก็เราซื้อก็ขอจบคลิปวิดีโอบทที่ 3 เพียงเท่านี้นะคะ ให้นักเรียนตั้งใจและก็ ฟูสีทบทวนคำศัพท์ที่เคยเรียนมาด้วยนะคะ谢谢。